สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Get A Business Control System สำหรับครั้งนี้เป็นหัวข้อการบันทึกใบขอเบิก ซึ่งเป็นงานในระบบงานคลังสินค้าค่ะ สามารถเรียกเข้างานได้ทั้งจากหน้าหลัก และเมนูคลังสินค้า ในตารางแสดงรายการสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ เพื่อค้นหารายการ จัดเรียงรายการตามคอลัมน์ที่เลือก หรือใช้คำสั่งกรองข้อมูลเรียกแสดงเฉพาะข้อมูลที่ต้องการได้ค่ะ เช่น เรียกแสดงตามสถานะเอกสารหรือช่วงข้อมูล สามารถเพิ่มใบขอเบิกโดยคลิกปุ่มเพิ่ม แล้วป้อนรายละเอียดในส่วนหลัก ได้แก่ เลขที่ใบขอเบิก เช่นเดียวกับงานจัดทำเอกสารอื่นๆ หากมีการกำหนดให้ระบบออกเลขที่เอกสารให้อัตโนมัติ เมื่อบันทึกรายการระบบจะแสดงเลขที่เอกสารให้ตามที่กำหนดไว้ค่ะ วันที่ใบขอเบิก จะเป็นวันที่เอกสารขอเบิก และหากทำการอนุมัติแล้วก็จะใช้เป็นวันที่บันทึกตัดยอดสินค้าออกจากคลังค่ะ ชื่อพนักงานซึ่งจะเป็นชื่อผู้ขอเบิก สามารถเลือกจากพนักงานที่กำหนดรหัสไว้ในงานกำหนดรหัสพนักงาน หรือค้นหาจากกล่องทะเบียนพนักงาน และสามารถเพิ่มรหัสพนักงานได้ตามสิทธิ์ที่ได้รับ ตำแหน่งและแผนกจะแสดงตามพนักงานที่เลือก เลือกคลังสินค้า เนื่องจากระบบรองรับกรณีมีมากกว่าหนึ่งคลัง ในการทำการเบิกจึงต้องระบุคลังที่ต้องการขอเบิก เพื่อให้ตัดยอดได้ถูกต้องค่ะ สาเหตุการขอเบิก เป็นการกำหนดรหัสสำหรับใช้ในการอ้างอิงและสรุปข้อมูลในรายงาน สามารถเพิ่มรหัสสาเหตุขอเบิกได้ตามสิทธิ์ที่ได้รับค่ะ หมายเหตุสำหรับป้อนรายละเอียดเพิ่มเติมที่ต้องการแสดงในใบขอเบิก จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก กรณีกำหนดให้แสดงกล่องข้อมูลสินค้าเมื่อบันทึกรายการ ระบบจะแสดงกล่องข้อมูลสินค้าสำหรับคลิกเลือกรายการสินค้า โดยสามารถเลือกได้จากรายการสินค้าคงเหลือ และรายการสินค้าทั้งหมดจากงานกำหนดรหัสสินค้า กรณีเลือกจากตารางแสดงรายการสินค้าคงเหลือ สามารถตรวจสอบข้อมูลสินค้าได้แก่จำนวนสินค้าที่มีอยู่ในคลังนั้น จำนวนที่ถูกจองไว้ เป็นจำนวนสินค้าที่มีการบันทึกขอเบิก หรือขอโอนย้าย หรือขอปรับยอด แต่ยังไม่อนุมัติรายการ ซึ่งหมายความว่าสินค้าเหล่านี้ยังไม่ถูกนำไปใช้ค่ะ สามารถเรียกดูรายการที่ถูกจองของแต่ละสินค้าได้ค่ะ จำนวนที่นำไปใช้ได้ เป็นจำนวนสินค้าที่สามารถขอเบิกใช้ได้ค่ะ เมื่อเลือกรายการแล้วคลิกปุ่มตกลง รายการที่เลือกจะแสดงในตารางรายละเอียดการขอเบิกค่ะ สามารถระบุจำนวนขอเบิกมากกว่าจำนวนที่นำไปใช้ได้ แต่ต้องไม่เกินจำนวนคงเหลือในคลังนะคะ สามารถคลิกปุ่มเพิ่มในส่วนรายละเอียดรายการขอเบิก เพื่อเพิ่มสินค้าที่ต้องการขอเบิกจากกล่องข้อมูลรายการขอเบิก โดยสามารถระบุรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าหรือสเปคได้ในส่วนนี้ค่ะ กรณีจำนวนสินค้าในคลังมีไม่พอจะไม่สามารถอนุมัติรายการขอเบิกได้ค่ะ และจะแสดงกล่องข้อมูลแจ้ง และกรณีจำนวนสินค้าหลังเบิกมีน้อยกว่าจุดต่ำสุด หรือมากกว่าจุดสูงสุดที่กำหนดไว้ในงานกำหนดรหัสสินค้า เมื่อทำการอนุมัติระบบจะแสดงกล่องแจ้งเตือน โดยจะแสดงจำนวนคงคลังต่ำสุด และจำนวนคงคลังสูงสุดที่กำหนดไว้ในงานกำหนดรหัสสินค้า จำนวนในคลัง หมายถึงจำนวนคงเหลือในคลังสินค้า จำนวนที่ปรับซึ่งในกรณีนี้จะหมายถึงจำนวนที่จะเบิกใช้ และจำนวนหลังปรับเพื่อแสดงยอดคงเหลือหากทำการอนุมัติตามจำนวนที่ขอเบิกค่ะ คลิกปุ่มตกลงเพื่อยืนยันการเบิก โดยระบบจะทำการตัดยอดออกจากคลังสินค้าที่ระบุในรายการตามจำนวนที่ขอเบิก รายการเอกสารต่างๆ เมื่ออนุมัติแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ กรณีต้องการแก้ไขให้คลิกปุ่มกำหนดสถานะ เลือกปรับปรุงรายการ สถานะเอกสารจะเปลี่ยนเป็นแก้ไข สามารถทำการแก้ไขข้อมูลแล้วอนุมัติใหม่ได้ค่ะ โดยระบบจะจัดเก็บประวัติการเปลี่ยนสถานะไว้สำหรับใช้อ้างอิงภายหลังค่ะ สำหรับสถานะเอกสารสามารถใช้ควบคุมการปฏิบัติงานได้ค่ะ เช่น อาจต้องทำการอนุมัติจากระบบก่อน จึงจะทำการหยิบใช้จากคลังสินค้าตามรายการที่อนุมัตินั้นๆ ซึ่งก็จะช่วยในการควบคุมคลังได้ในระดับหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ผู้ใช้สามารถเพิ่มรายการโดยเลือกรายการที่เคยทำไว้แล้วคลิกปุ่มทำซ้ำ ระบบจะทำการคัดลอกรายการเดิมที่เลือกและสร้างเป็นรายการขอเบิกใหม่ ซึ่งเหมาะกับกรณีใบขอเบิกที่มีรายการสินค้าเดิมๆที่ต้องทำการเบิกเป็นประจำค่ะ สามารถสั่งพิมพ์เอกสารใบขอเบิกได้หลายรูปแบบที่เรามีให้ค่ะ รวมทั้งสามารถแก้ไข หรือสร้างแบบเอกสารใหม่ได้ตามต้องการ คลิกปุ่มภาพก่อนพิมพ์ เพื่อเรียกดูใบขอเบิก ซึ่งสามารถใช้คำสั่งต่างๆในส่วนนี้เพื่อสั่งพิมพ์ หรือบันทึกในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์ได้ค่ะ สามารถสั่งพิมพ์เอกสารพร้อมกันหลายรายการได้โดยคลิกเลือกรายการที่ต้องการสั่งพิมพ์ แล้วคลิกปุ่มพิมพ์ สามารถดูสรุปข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการขอเบิกได้จากรายงานในคลังสินค้า ได้แก่ รายงานสรุปรายการจำนวนขอเบิก ซึ่งจะแสดงจำนวนสินค้าที่ขอเบิก และได้รับการอนุมัติแล้ว แยกตามแต่ละคลังสินค้า แผนกที่ขอ และกลุ่มสินค้า รายงานสรุปรายการต้นทุนขอเบิก แสดงจำนวนและข้อมูลสินค้าที่ขอเบิก และได้รับการอนุมัติแล้ว ผู้ใช้สามารถกำหนดเงื่อนไขในการเรียกแสดงข้อมูลได้ตามแต่ละรายงานค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเรียกดูรายงานคลังสินค้าอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้แก่ รายงานความเคลื่อนไหวสินค้า รายงานจำนวนสินค้าคงเหลือ รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือ และรายงานการจองสินค้าเพื่อดูรายการใบขอเบิกที่ยังไม่อนุมัติ โดยเรียกรายงานแสดงรายการเอกสารจองสินค้า แต่รายงานสินค้าที่ถูกจองจะยังไม่แสดงในรายงานความเคลื่อนไหวจนกว่าจะทำการอนุมัติเอกสารขอเบิกนะคะ นอกจากนี้ข้อมูลรายการสินค้าที่ขอเบิกแต่ยังไม่ทำการอนุมัติจะถูกนำไปใช้ในการวางแผนการจัดซื้อ เพื่อรวบรวมความต้องการใช้งาน และคำนวณจำนวนที่ต้องทำการจัดซื้อเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการ ดังนั้นการบันทึกข้อมูลใบขอเบิกก็มีความสำคัญในการจัดการคลังสินค้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม ท่านสามารถรับชมคลิปวิดีโอวิธีการใช้งานอื่นๆได้จาก GetASoftwareTV สำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ